ช่วงนี้หมอได้ใช้อิตาลีกล่องดำฉีดคางกับร่องน้ำหมากบ่อยมากขึ้นนะคะ หลายๆเคส หมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันต่างจากฟิลเลอร์ตัวอื่นยังไงบ้างนะคะ ฟิลเลอร์ที่หมอใช้ในการฉีดคางกับร่องน้ำหมากนะคะ โดยทั่วไปหมอจะใช้ตัวที่ตัวแบบแข็งเลยนะ เพราะว่าคางเป็นกระดูกไง ต้องใช้แบบแข็งแล้วก็ร่องน้ำหมากเนี่ยจะต้องใช้ฟิลเลอร์ที่มีการดันขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะใช้ตัวแข็งทั้งหมดนะคะ ที่หมอใช้บ่อยๆเลยนะ เมื่อก่อนก็คือจะเป็นตัวอ่าเป็นตัวสวีเดนนะ สวีเดน สวีเดนเขียว กับ เกาหลีน้ำเงินนะคะ จะใช้สองตัวนี้เป็นหลัก ทำไมต้องใช้สองตัวนี้เป็นหลัก เพราะว่า มันเป็นตัวที่แข็งที่สุดนะคะ ฉีดคางมันพุ่งดีนะคะ ข้อดีของของอีกตัวสวีเดนก็คือฉีดยังไงอยู่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็พุ่งดี พุ่งดีนะคะ พุ่งดีนะ แล้วเวลาเอามาฉีดร่องน้ำหมากตรงนี้เพื่ออะไรนะ ปกติเวลาฉีดคางจะมีฉีดตรงกลางตรงนี้ใช่ไหม ดึงออกมายืดคางออกมานะคะ โดยเฉพาะใครที่หน้าเป็นคนหน้าหนักอะนะ เป็นคนหน้าหนักๆหน่อยหน้าแบบหน้าเหมือนอาซินน่ะ เออ เป็นคนแบบ heavy face หน่อย โหนกใหญ่ๆ กรามใหญ่ๆ คางสั้นๆนะต้องฉีดยืดคางออกมานะคะ พอยืดคางออกมาเสร็จแล้ว เราต้องสร้างเป็นสามมิติโดยการใส่ตรงนี้บริเวณร่องน้ำหมากนะ ตรงนี้ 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 ตรงนี้นะ มันก็จะได้คางที่สวยในสามมิติ ไม่ใช่มีแต่คางออกมา แล้วตัวนี้ก็เป็นยุบๆนะคะนะ ใช้ของสวีเดนคือยืดคางออกมาได้ดีพอสมควรนะคะ แล้วก็ พุ่งดีอ่ะ พุ่งดีเลยแหละนะ แล้วก็เกลี่ยตรงนี้นะ มันก็สวยดีระดับหนึ่งนะคะ มันก็สวยดีระดับหนึ่งนะจ๊ะ ความอยู่นานก็อยู่นานพอสมควรนะจ๊ะ ทีนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเกาหลีของน้ำเงินนะคะ เกาหลีของน้ำเงินก็พุ่งดีเหมือนกัน ฉีดแล้วพุ่งดี เกลี่ยตัวนี้ก็โอเคนะคะ แต่ว่าความฉุเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามีความฉุฉุมากกว่า มาก มาก มากกว่าสวีเดน อ่า สีเขียวนะคะ แล้วก็อ่ามันจะปวดปวดตึงๆนะ ของ ของ ของเกาหลีของน้ำเงินนะ จะปวดปวดตึงๆ อยู่ประมาณสัก สามถึงเจ็ดวัน แล้วแต่คนนะ บางคนก็สามบางคนก็ห้า บางคนก็เจ็ดวัน แล้วก็อาทิบวมๆแรกๆ แล้วรอให้มันยุบมันก็สวยดีนะคะ แต่ฉันมาประทับใจอีกตัวหนึ่งก็คืออิตาลีกล่องดำเธอนะ อียี่ห้ออื่นสองตัวแรกเวลาฉีดไปมันเป็นเหมือนแบบมีอะไรอยู่ข้างในนะ มีอะไรอยู่ข้างในแล้วก็ดันออกมานะคะ แต่อีตัวอิตาลีกล่องน้ำเงิน อี อี อ่า อิตาลีกล่อง กล่องดำนะ ฉีดไปเธอ มันเป็นเหมือนคางยืดออกมานะ คำคำจับไปมันเป็นเหมือนเนื้อคางปกตินะเธอนะ แล้วก็เออ มันเป็นเหมือนคางปกตินะ ประทับใจมากนะคะ แล้วก็เวลาที่เกลี่ยแถวๆตรงนี้ค่ะ นะ มันกลืนเรียบเนียนไปกับผิวเลย กลืนเรียบเนียนกับผิวแล้วตรงนี้ที่มันยุบยุบอะค่ะ มันก็นูนขึ้นมาแบบพอดีพอดีอะมันก็กลืนเรียบเนียนไปกับผิว กลืนเรียบไปกับผิวนะคะ เออ นะ มันสวยอะเธอ นะ มันเหมือนเป็นคางที่ไม่ได้ฉีดอะค่ะ เหมือนเป็นคางที่เกิดมาก็สวยแบบนี้เลยนะคะ แต่อีกสองตัวแรกมันก็สวยแล้วนะ อี อี อีสวีเดนกล่องเขียวนี่คือ ฉันว่าสวยระดับหนึ่งแล้วนะเธอ นะ ถ้าเทียบแบบความสวยนะ เอ่อ อิตาลีกล่องดำเหมือนกระเป๋า Hermès นะคะ เอ่อ ตัวสวีเดนเขียวจะเป็นเหมือนกระเป๋าชาแนลนะคะ นะ ถ้าเป็นอิตาลี ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าเป็นเกาหลีกล่องน้ำเงินจะเป็นเหมือนกระเป๋าโค้ชนะคะ ตามหลักประมาณนี้นะคะ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย